ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาต่อจากคาบที่แล้วคาบที่แล้วเราได้เรียนเรื่องคำในภาษาไทยไป เราได้เรียนคำมูลไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำประสมคำประสมก็คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกัน แล้วทำให้เกิดความหมายใหม่ ซึ่งยังมีเค้าโครงของความหมายเดิมอยู่นะคะ คำประสมนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคำไทยแท้เท่านั้นที่จะมาผสมกันได้นะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นก็สามารถนำมาผสมให้เกิดความหมายใหม่ได้นะคะ ซึ่งนะคะคำผสมนักเรียนใครรู้จักคำผสมบ้างคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักนะคะครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนสองตัวอย่างแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนออกมาช่วยกันเขียนในกระดานนะคะ คำผสมคำแรกนะคะ ลองอ่านดูสิคะ
เสื้อ เสื้อผ้า
คำต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่า
ปากกา
นี่จะเป็นลักษณะของคำผสมนะคะ ซึ่งจะมีทั้งคำไทยแท้และก็คำที่ยืมมาจากภาษาอื่นมาผสมกันนะคะครูจะให้นักเรียนออกมาเขียนในกระดานคนละหนึ่งคำค่ะ เชิญค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ได้เป็นคำใหม่คือคำอะไรคะ
บ้านเรือนค่ะ
โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะ วันนี้นักเรียนห้องนี้เก่งกันทุกคนเลย แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับคำผสมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมารู้จักคำซ้ำคำซ้อนกันอีกนะคะสำหรับคาบนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ